ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
สวัสดีวัยรุ่นแต้แวดท่านผู้เจริญทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ARMDUN แต่ว่ามาในกรณีพิเศษเพราะวันนี้ผมจะมารีวิวเก้าอี้ตัวนี้มาจาก ที ที Racing และแน่นอนครับเป็นลายจเวนามิ มาครับนี่ก็คือกล่องที่บรรจุเก้าอี้ ที ที Racing ของเราและเพื่อไม่เป็นการช้าเราทำการกรีดมันเลยกรีดด้วยความเชี่ยวชาญเพราะว่ากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเลยหนีไปกรีดยางรถที่กทมทุยเอาแล้วเอาของออกมาให้หมดเจอเข้ากับตัวนั่งพิงนะครับผมด้านหลังเป็นลายรอยสักของโจเวนามิและแน่นอนครับพอเอาของออกมาหมดแล้วเราก็จะมีทางด้านของตัวคู่มือในการประกอบและนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมเอามาเรียงไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวต้องบอกเลยว่าคู่มือของเขาดีมากครับสามารถประกอบได้แบบโคตรง่ายเลยและนี่ก็คือ คิว ซี ของเราครับป่องแป้งนะฮะเดินมาสำรวจว่าเฮ้ยนุชทำไรอะนุชโอเคจับ คิว ซี เราไปนั่งบนเอ่อที่พิงหลังไว้นิดนึงครับว่านุ่มหรือเปล่า คิว ซี บอกเฮ้ยนุ่มแต่ว่าขอเดินไปเช็คตรงนี้ก่อนนิดนึงโอเคครับ คิว ซี เราไปแล้วได้เวลาเริ่มประกอบของแท้ดูตามคู่มือแล้วก็บอกว่าให้เริ่มที่ขาก่อนนะครับจับเอาล้อเข้าไปที่ขาเก้าอี้แล้วใช้แรงกดมันไปนิดนึงแล้วก็ โอเคเกือบเสร็จแบบรวดเร็วเรามาถึงช่วงที่ยากที่สุดแล้วครับก็คือการเอาส่วนบนนะครับมาเสียบในช่วงล่างของเก้าอี้นะฮะส่วนนี้จะต้องใช้ความแม่นยำระดับผู้เล่น Valorant ระดับสูงนะครับเพราะว่าต้องแทงเข้าไปในเอ่อตรงสุดศูนย์กลางของเก้าอี้นะครับผมให้เวลา ARMDUN ในคลิปได้ทำการเสียบหมับเข้าให้ตอนนี้เก้าอี้เราใกล้จะพร้อมที่จะนั่งได้แล้วครับเหลือเพียงแค่จับมันขึ้นมาตั้งเท่านั้นเองเราก็จะนั่งได้แล้วครับแต่ว่าระหว่างจับหลุดไปทีนึงโอ้โหดีโชคดีที่มีแอดมูนะครับส่งขาเก้าอี้มาให้อีกรอบนึงไม่งั้นผมต้องเดินไปเก็บเองนะเนี่ยโอเคครับเสียบมันเข้าไปทีนี้มันอยู่ในแนวตั้งแล้วไม่มีทางหลุดแน่นอนครับเพราะว่าเราจะนั่งเสียบมันลงไปยังไงแล้วเรียบร้อยครับผมเก้าอี้ ที ที Racing โจเวนามิของเรานะครับประกอบเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเอา คิว ซี ขึ้นมานั่งก่อนเลยครับ คิว ซี บอกว่านั่งนุ่มสบายมากแถมสามารถลับเล็บได้ด้วยเฮ้ยไม่ใช่นะครับ คิว ซี บอกนั่งนุ่มสบายนั่งยังไงก็ไม่เมื่อยนะครับแถมสูบดมแล้วได้กลิ่นโจเวนามิเอ้ยกลิ่นหอมเก้าอี้นะครับบอกเลยว่า คิว ซี ผมชอบมากๆเลยครับ คิว ซี ป่องแป้งให้สิบเต็มสิบแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังสามารถปรับแบบนอนได้อีกด้วยรวมไปถึงตอนระหว่างนั่งเล่นเกมเนี่ยคุณจะโยกขนาดไหนเก้าอี้ก็ไม่รู้สึกว่าจะพังหรือว่าจะล้มเลยครับบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆและนั่งนุ่มสบายแบบสุดยอดไปเลยตัวเก้าอี้รองรับน้ำหนักได้สูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมและมีหลากหลายรุ่นให้เราเลือกนะครับโดยเฉพาะรุ่น One Piece ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ก็มีหลากหลายลายเลยไม่ว่าจะเป็นโซโรลูฟี่นามิชอปเปอร์นะครับชอบลายไหนก็ไปจัดกันได้ไปตำกันได้ที่ ที ที Racing